สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเรานะครับที่ยังอยู่กับรายการเนชั่นลีกรายการระดับนานาชาติรายการระดับโลกตอนนี้เนี่ยอย่างที่ทราบกันดีครับรายการเนชั่นลีกปีนี้จะมีการแข่งขันที่ตกชั้นซึ่งหมุดหมายสำคัญเลยเราต้องอยู่ให้รอดทั้งเกาหลีเอ่ยทั้งไทยเอ่ยทั้งเซอร์เบียต่างก็แข่งขันกันสูงมากกับการอยู่ต่อในเนชั่นลีกโดยอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดครับสาวไทยเรายังได้เฮนะครับเพราะว่ายังทรงตัวอยู่อันดับที่ 16 ของตารางเหนือเกาหลีโดยชนะ 1 เกมแพ้ไป 6 เกมแบ่งเป็นการชนะเนี่ยชนะฝรั่งเศส 3-1 เซตนะครับแล้วก็ไปแพ้ญี่ปุ่น 2-3 รวมถึงแพ้เบลเยียม 1-3 และก็แพ้ 3-0 เซตเนี่ยถึง 4 เกมด้วยกันทำให้คะแนนเราตอนนี้มีอยู่ 4 คะแนนและเกมล่าสุดเราก็เพิ่งแพ้เช็กเกียมา 3-0 เซตจากรูปเกมการเล่นที่ต้องบอกเลยว่าเช็กเกียเขาเตรียมตัวมาดีกว่าเรามากๆสเกลจุดเด่นเราแบบหมดเลยนะครับพิมพิชาเองก็โดดเด่นในเซตแรกเซต2ก็มาโดนจับบล็อกแต่มันก็เป็นเหมือนแมตช์แจ้งเกิดดาวดวงใหม่นะครับแต่ละแมตช์เนี่ยจะมีดาวดวงใหม่เกิดขึ้นซ้ำๆถ้าเกิดว่าผู้เล่นตัวหลักของเราโดนสเกลหนักเนี่ยมันจะมี1คนที่โดดเด่นขึ้นมาอย่างเกมล่าสุดเจอกับเช็กเกียนะครับก็เป็นศศิภาพรจันทวิสูตรโดดเด่นขึ้นมาครับทำแต้มรัวๆในเซตที่3และก็ในเซตที่2ซึ่งก็ยังรวมไปถึงน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศที่ทำแต้มได้เป็นกอบเป็นกำเช่นเดียวกันโดยในเกมนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะแวะเข้ามาดูสถิติหลังบ้านกันหน่อยนะครับโดยผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดนะครับก็เป็นน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศที่กดไป14คะแนนแบ่งเป็นแต้มจากการโจมตี12คะแนนแต้มจากการบล็อก1คะแนนและก็แต้มจากการเสิร์ฟ1คะแนนส่วนอีกคนนึงครับที่ทำแต้มเท่ากันเลยนะเป็นรุ่นพี่อย่างพิมพิชยากกรำทำไป14คะแนนเช่นเดียวกันครับแต่ว่าไม่ได้มีแต้มจากการบล็อกก็เลยเป็นอันดับ2ของทีมชาติไทยอันดับ3ครับก็เป็นศศิภาพรจันทวิสุทธิ์ที่ทำไป10คะแนนเรียกความมั่นใจเป็นอย่างดีถือว่าเรามีผู้เล่นมาใช้งานอีก1คนที่มีความมั่นใจส่วนอันดับที่4เนี่ยเป็นทัดดาวนึกแจ้ง middle block ทำไป6คะแนนครับรวมถึงเวมดัตก็ทำไป5คะแนนและก็อัชราพรคงยศเนี่ยยังเรียกฟอร์มเก่งกลับมาไม่ได้นะครับทำได้เพียงแค่1คะแนนในเกมที่เราเจอกับเช็กเกียส่วนผู้เล่นเช็กเกียเองก็เป็นบรานโคสกาตำแหน่งหัวเสาครับทำได้22คะแนนก็เป็นสถิติหลังจากจบเกมที่เราเจอกับเช็กนะครับถามว่าเราชนะส่วนไหนเราเล่นดีแบบไหนมากที่สุดก็เป็นเกมรับเลยครับการขุดบอลการ reception หรือว่าการเซตบอลเนี่ยเราพยายามเล่นหลากหลายนะเซตบอลมากกว่าฝั่งของเช็กเกียเนี่ย26 ครั้งแต่มันก็สื่อให้เห็นเหมือนกันว่าเราตีติดบล็อกบ่อยมากการแพ้ในเกมนี้เนี่ยส่งผลให้เรายังอยู่อันดับที่16ของตารางซึ่งก็ยังถือว่าเป็นเรื่องดีและก็ยังทรงตัวแตกต่างกับเกาหลีครับที่ตอนนี้เกมล่าสุดเกาหลีก็เพิ่งไปแพ้ ตุรกีมา 3-0 เซตเช่นเดียวกันเรียกว่าแพ้แบบยับเยินแพ้แบบสู้ไม่ได้นะครับเซตแรกเนี่ยทำได้เพียงแค่11คะแนนเซตที่2ทำได้เพียงแค่13คะแนนแล้วก็เซตที่3นั้นทำได้เพียงแค่17คะแนนส่งผลให้เกาหลีตอนนี้อยู่อันดับที่17ของตารางตามหลังไทยเราครับแข่งไปทั้งหมด7เกมชนะ1แพ้ไป6เหมือนกันกับไทยเราแต่ว่าเรายังแซงก็คือแมตช์ที่เราชนะเนี่ยเราไปชนะ 3-1 เกาหลีแมตช์ที่ชนะก็ชนะ 3-2 แล้วทำให้พวกเขามีเพียงแค่3คะแนนซึ่งตามหลังไทยเราอยู่1คะแนนครับการที่จะได้1คะแนนนี้เกาหลีก็ต้องหา2เซตให้เจอกับ1เกมก็จะมีคะแนนเท่ากับไทยเราแต่ว่าไทยเราเองเกมกับบัลแกเรียในวันนี้เนี่ยเราก็ต้องดุเดือดและก็ดุดันนะครับส่วนอีกทีมหนึ่งที่ยังจมบ๊วยของตารางอยู่แต่มีโอกาสสูงมากนะครับที่จะมาแซงไทยแซงเกาหลีและก็แซงแคนาดาเพราะในเกมล่าสุดทีมชาติเซอร์เบียเองก็ไปแพ้ฝรั่งเศส 3-2 เซตทำให้เซอร์เบียตอนนี้ครับแข่งไป7เกมยังหาชัยชนะเกมแรกไม่เจอและก็แพ้ไปทั้งหมด7เกมการแพ้ส่วนใหญ่เนี่ยแพ้2-3 ถึง 5 เกมโอ้โหการแพ้แบบนี้แหละครับมันทำให้แต้มในตารางคะแนนเซอร์เบียมากกว่าไทยเราและก็มากกว่าเกาหลีซึ่งโอกาสเดียวเลยครับที่เซอร์เบียจะบังอาจแซงเราได้หรือว่าแซงเกาหลีได้ก็คือปลดล็อกชนะเกมเดียวเกมแรกก็จะพุ่งแซงเราในทันทีแล้วถ้าเกิดเป็นแบบนี้จริงๆครับทั้งไทยและก็เกาหลีก็ต้องมาช่วงชิงความได้เปรียบในแต่ละเกมนะซึ่งในแมตช์สุดท้ายของการแข่งขันสัปดาห์ที่2ครับเกาหลีจะพบกับทีมชาติโดมินิกันในวันนี้เวลา 2 ทุ่มส่วนสาวไทยเราจะพบกับทีมชาติบัลแกเรียในวันนี้เวลาเที่ยงตรงโดยอันดับในตารางคะแนนของบัลแกเรียครับอยู่อันดับที่13ของตารางแข่ง7แมตช์ชนะ2แพ้ไป5มีอยู่7คะแนนก็มากกว่าไทยเรา3คะแนนเพราะเขาชนะ1เกมแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นแมตช์ที่สำคัญมากนะครับเพราะถ้าเกิดไทยเราพลิกชนะบัลแกเรียได้เราก็จะขยับขึ้นมาแทนที่บัลแกเรียทันทีแต่ถ้าเกิดเราไปแพ้เนี่ยโอ้โหมันก็ยังน่ากังวลอยู่นะครับส่วนเกาหลีในแมตช์ที่เขาแพ้ตุรกีเรียกว่าผู้เล่นแต่ละคนทำแต้มได้น้อยมากนะครับอย่างจองจียุนทำได้9คะแนนยุนจูทำได้5คะแนนและคังโซวีเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บด้วยส่งผลให้เกมรุกเกาหลีไม่ได้โดดเด่นเลยนะครับแทบจะไม่มีพลังโจมตีในเกมรุกและก็บล็อกได้เพียงแค่1คะแนนเท่านั้นการจะไปพลิกชนะโดมินิกันมันก็เป็นเรื่องยากอยู่นะครับเพราะว่าโดมินิกันเองเขาอยู่อันดับที่11ของตารางนะแข่งไป7เกมเนี่ยชนะไปแล้ว3เกมมีอยู่7คะแนนถามว่าโอกาสตอนนี้ไทยเรายังรอดไหมไทยเราจะมีสิทธิ์อยู่ยาวไหมก็มีสิทธิ์อยู่ยาวสูงเลยครับถ้าเกิดเราชนะในเกมที่2ซึ่งมันก็จะปลดล็อกหลายต่อหลายอย่างเรียกง่ายๆว่าโอกาสของเราตอนนี้มีสิทธิ์อยู่รอดกว่าทีมชาติเกาหลีนะครับที่ตอนนี้สื่อเกาหลีก็ร้องกันระนาวเลยบอกว่า เราจะแซงไทยให้ได้แต่ตอนนี้ยังแซงไทยและก็ยังชนะเกมแรกไม่เจอพอจบสัปดาห์ที่2ปั๊บเนี่ยสัปดาห์ที่3เราเจองานหนักเลยนะครับเจอทั้งสหรัฐอเมริกาเจอทั้งเยอรมนีเจอทั้งโดมินิกันและก็มีเจอแคนาดาด้วยแต่มันก็มีสิทธิชนะแหละอย่างโดมินิกันเนี่ยเราก็เคยชนะมาแล้วในปีที่แล้วรวมไปถึงทีมชาติแคนาดาเนี่ยขนาดเกาหลียังชนะได้เหมือนว่าเขาจะแพ้ทางเอเชียเหมือนกันซึ่งยังไงก็ต้องรอชมรอตามกันและก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับสาวไทยเราเหมือนเดิมฟังมาถึงจุดนี้ผมคิดว่าคุณผู้ชมเองก็น่าจะส่งแรงใจให้กับสาวไทยเราเหมือนกันซึ่งจะเจอกับทีมชาติบัลแกเรียในแมตช์สุดท้ายของสัปดาห์ที่2ในเวลาเที่ยงตรงนะครับยังไงก็เปิดจอรอดูกันได้เลยสำหรับสาวไทยของเราและอีกเรื่องหนึ่งครับไม่รู้ว่าทาง FIVB เนี่ยจะมีการถ่ายทอดสดหรือเปล่านะกับการแข่งขันแมตช์สุดท้ายของสาวไทยเราแต่ว่าแมตช์ล่าสุดนั้นที่เจอกับเช็กเกียครับมีการถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube อย่างเป็นทางการของทัวร์นาเมนต์ด้วยและมียอดวิวสูงถึง 2.3 ล้านวิวซึ่งสาวไทยเราเนี่ยก็ยังเป็นเต็งหนึ่งเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องของกระแสและเรื่องของการตลาดฝรั่งเนี่ยชื่นชมและก็ชื่นชอบเรามากๆก็รอชมรอติดตามครับสำหรับการแข่งขันของสาวไทยเราและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย